ครับทุกคนครับมาดูแม่ยายบ้านนะครับทุกคน
โอ้ไม่พ่อไม่พ่อว่ายายมา
ปีนต้นผักหวานนะครับ
อ่าโอ้ฮะ
เก็บผักหวานนะครับ ไปทอดใส่ไข่
เสียดายมันเสียดายมัน
อืม
พอแล้วค่ะคุณยาย
เพราะมันเป็นภูมินะแต่โตผี
ว่าผมมันยังมาเอาอีกมันหลายล่ะ
โอ้ โอ้ได้ได้ได้เยอะเหมือนกันเนาะ
นี่ค่ะได้เยอะแล้วเพราะว่าเสียดายเอาไว้ให้คุณยายมัน
โอ้ที่ดามันละแก่น่ะนะ
มันนานมันเนื้อเดี๋ยวเขาจะเอากระหยังมากมือไหม้ก่อน
ยายยายไม่ ยายไม่เอาหรอก
หาอุปกรณ์มาอีกก่อน
เดี๋ยวไปหาอุปกรณ์มาใหม่นะคะ
มันเต็มถุงแล้วค่ะ
ตัวต้นมันหักนะ
ไม่ตัวไม่กลัวหักหรอกค่ะ กลัวพวกหวานยายเบิร์ด
อ่าแม่ผู้ใหญ่บอกตัวผักหวานยายหมด
ถ้าให้แม่ผู้ใหญ่เอาน้ำหมดอีหลีเด้อ
เอาเลยค่ะ
พุ่นต้นพุ่นก็ได้เป็น
ยายบอกว่ามันจะได้โป่งใหม่เพราะฝนตกมาก็โป่ง
เมื่อวานเมื่อวานก็มีคนเก็บไปนะเมื่อวานเนี่ยมีคนมาเก็บไปรอบนึงแล้วนะ
ใช่มีคนเก็บก็ยังเยอะอยู่
เมื่อวานเมื่อวันก่อนเนี่ยมีคนมาเก็บอยู่แต่ว่าไม่หมดมันมันเหมือนว่ามันแตกมาใหม่
มีคนนี่ละสุดยอด ค่ะมะ
เมื่อวานเมื่อเมื่อห้าวันแล้วมั้งมีคนมาเก็บไปห้าวันแล้วมั้ง
อ๋อยังไม่หมดเนาะทำเก็บอีกพี่เก็บเอามา
หาเก็บปั๊บมันก็แตกมาใหม่ปั๊บ
นี่ค่ะ
โอ้ มันแก่หมดล่ะ
คุณยายใจดีได้ให้เราหักเป็นงาเลยเนาะสาวัน
จ้าให้หาเป็นงา
โอ้เสียดายมันเนาะ
เสียดายค่ะเสียดายเสียดายนะคะเสียดายก็คือภาษาพูดไทยค่ะ
เป็นกิ่งลงมาเลยนะคะ
ก็แปลว่าเสียดายนะคะเสียดาย
ครับเรามาดู นะผู้ใหญ่บ้านนะเก็บผักหวานนะครับทุกคนมาส่งข้าวเอมานาแวะเก็บผักผักผักหวานเลยนะฮะ
โอ้ มันมันนะคะแกงก็มันมัน
งามๆเลยเนาะ โอ้นุ่งก็มันนะงามเลยนะคะ
สาวันเก่ง ขอบคุณคุณยายหลายๆด้วยจ้า
อ๋อ
ที่ให้ของหวานนะคะขอบคุณมากๆเลยจ้ะ
พรุ่งนี้เช้าเมนูต้มปลาเนาะ
ครับผมได้ครับผม
ถามคุณมาหน้าสะก้อนคนจะกินถู
ได้ครับดีครับผม
ไม่ง่ายก็เลอะไม่ถือล่ะ
ครับต้มปลาก็ดีไม่ได้กินมาหลายมื้อเลยครับผม
ต้มปลาเนาะค่ะเนาะ
ฮะสดน้ำร้อนๆครับผม
จ้าไม่ง่ายว่าละต้ม
เออแม่น
อย่าลืมอย่าลืมแก้วบองเด้อใส่เอ่อ
จ้า
แกบอกมาน้ำเนาะค่ะเนาะ
เอาเอา เออเอาแก้วแก้วแก้วผู้ไทยก็ได้
ค่ะ
อันน่ะโรมาน่านะแวะปิดนะ
ครับผม
มะนาวก็มีอยู่ค่ะ
บอก
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นเมนู
ปิดนะโลดมะนาวนะเห็นจะชม
ต้มปลาช่อนนะบอกขอคุณมะนาวหรือว่าเอาปลานิลคะ
อ่าปลาช่อนกันไปนี่ก็ได้ครับผม
ปลาช่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ปลาช่อนเนี่ยจะแซ่บ
ครับ
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีจ้า
ครับอันนี้คือบรรยากาศล่าสุดทุกคน <laughs> คนมาส่งข่าวฮะ พยาบาลพยาบาลมาส่งข่าวส่งน้ำ
แม่บ้านก็โลกไม่ทื่อว่าจะคุณมาหน้าแล้วเยอะกินเถอะแต่ละ
อ่าได้หมดผมกินง่ายอยู่ง่ายครับผมเอามาลด
กินปิ้งอะไรก็ไม่ได้นะ
เออกินปิ้งไรมื้อแล้วก็ต้มนะ
มาแม่ผู้ใหญ่ปิ้งเขาคนกินข้าวสวยเอา เปี้ยเป็นพัดเป็นทอดแน่
โอ้ รูปน้ำแข็ง
น้ำแกงอะไรมันสำคัญนะ
นะฮะ
กินพัดกินทอดกินปิ้งอะไรก็ไม่รู้
นี่มานะฮะ
ลงคอยคุณเลยบอก กลับก่อนนะคะคุณมานา
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มาเยี่ยมมายามกันโตเตโตเตยงสิละฮะ
ยังเข้าใกล้ไม่ได้เยี่ยมก็เลยแต่คำว่า
ทำละ ฮะ อยู่ห่างๆสิละครับคนละเมตรสองเมตร ได้อยู่ดอกเพราะว่าไม่ใช่ผู้ติดเชื้อนะครับ เฝ้าระวังเนาะ ห่างสามเมตรนะประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็ใส่ผ้าปิดปากนะ นะประมาณนี้นะครับ ไปนะนะครับ ครับขอจบคลิปนี้ก่อนครับอ่ะผู้ใหญ่บ้านไปแล้วนะเอาข้าวมาส่ง ขอบคุณกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์มานา สตอรี่สวัสดีครับ
เขียนเนี่ย เอ่อลูกค้าขอ